เสียกผูกคอมันไว้เลยให้มันเรียน
สวัสดีครับพี่น้องฟาร์มหนูนานครเขวานะครับ อันนี้มา เบิ้งลูกฟาร์มครับ นี่คือพ่อพันธุ์หนูของลูกฟาร์มนะครับพี่น้อง อันนี้ หนูตัวใหญ่สิมีลูกพร้อมนะครับ ใส่งานได้พร้อมนะครับ อันนี้โดนๆดอกจังสีได้อัปเดตนะครับพี่น้อง อัปเดตหนูลูกฟาร์มนะครับ เป็นสายพันธุ์ของผมเองครับ นี่นะครับ1 กิโล 9 ขีด พี่น้องหนูตัวนี้ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์หลักที่ส่งให้ลูกฟาร์มนะครับ หนูลูกฟาร์มยังว่าตัวใหญ่ก็หนูแม่ฟาร์มก็ยังว่า นะครับ เบิ่งกันชัดๆเลยครับ1 กิโล 9 ขีดนะครับ
ออก ได้รู้
อันนี้มีแม่ไดสีมันหมานบ่ใหญ่ใบ
นี่นั่นล่ะ10 กว่าโต10อะไร
แต่พามาเบิ่งนะ อันนี้คือ เจ้าของฟาร์มนะครับ โล9 ขีดติ รุ่นนี้มีหลายปะ รุ่นนี้มีหลายปะมาพี่ห่วย
มี
อันนี้มีลูกฟาร์มนี่ครับ
อันนี้ใช่ว่า
บ่แม่นลูกป้อนครับบ่แม่นลูกป้อนครับ โล9 ขีดครับ
เมื่อมีสีได้ไหน
แต่แม่ได้ก็ได้ว่า15 16ตัว
อันนั้นมันพ่อบ่โบ10 กว่าโตล่ะ
เที่ยวนึงว่าได้หลายปานใดก็
เดี๋ยวนึงได้17 โต
17ตัว
แต่ว่าเอาว่าท่าน
เป็นคือว่าเอาบ่ทัน
เอาพอออกว่าท่าน
มันเป็นไดฮะนี่
ท่านกัดลูก
กัดลูก
แมน
แม่นึงนี่นะได้17ตัว
แมน
ปาด อันนี้แม่นี่ได้จักตัว
แม่นี่ถ้าไหนออกเพิ่งเอา อันนี้แยกออกจากลูกมาไว้
อ๋อแยกจากลูกไว้แต่แม่ที่ดกๆเที่ยวเบิ้งนับเบิ้งตอนนั้นมันได้จักตัวก่ะ
แม่ ได้10 กว่าตัวจัก10เท่าไหร่
เอาคือพยานคนที่นี่
จับได้แล้ว
ของน้องไก่มีตัวใหญ่จังซี่บ่ ไปจับมาเบิ่งดู
จับบ่ได้ไหม
เด้อันนี้โลเก่าขีดเนี่ย
จับได้
โอ้เห็นป่ะล่ะดกอีหลีตันน่ะ จักโตก็10ตัวได้ก็
14นี่ล่ะ
14ตัวแม่นี่ได้หลายสุด17ตัวเด้
แม่น
เอาแต่ว่าแม่นี่
กับแม่นี่ล่ะมันทางเอาไว้ท่านลูก
แม่ อ๋อ แม่นี่ได้เคยได้17ตัวแต่ถือกัดลูก
แม่นคนกวนมัน
มัน คนกวนมันเลยกัดเด้ อันหัวอาหารที่ใส่หัวอาหารนี่ยังครับ
ยังก่อน หัวอาหารเลย
ท็อปฟีดปะ
ชอบปีด
ท็อปฟีด592พี่เด้แม่นปะ
แม่นแม่น
ออกลูกดก
อ๋อ
แม่น
อันแม่เลี้ยงมาจักเดือนแล้วเลี้ยงหนูเนี่ย
เลี้ยงแต่เมษา
ตาเมษาปีใดปีวหัน
แม่น ปี63นั่นล่ะ
อ๋อปี 63ดีปะเลี้ยงหนูขอถามนะครับ
ดีดี
เป็นได้เลี้ยงหนูกับหนูหน้านครเขวา
ก็พ่อได้ ใส่อยู่ <laughs> มีกำไรอยู่
รับ เตมีกับไรอยู่
แม่น
รับซื้ออีเลียนบ่
แม่น
รับซื้อราคาแพงพร้อม โอ้พันหนูลงจากคู
ลง10 คู่
ลง10คู 10คู่ออกสู่คู่วะ
ออกสุคูอยู่
ออกสู่คู่ดกสู่คู่
แม่ ดก
เต
กระดกถือว่าดกอยู่
เต
7-8 โต
7-8ตัว
ยังบ่ออก
อันนี้พอมันไปใช้
หลายสุดได้17ติ
แม่น
อันนี้ได้ 14อันมื้อนี้ก็ดิมารับซื้อหนูคือเก่าเด้แต่พาไปเบิ่งหนูกันนะเดี๋ยวไปส่งเพิ่น
แม่น
อันนี้ก็เตรียม หนูขุ่นตลอดเนาะ อ๋อกล่องบ่ชัดนะ อ๋อรุ่นนี้แหละติ งวดนี้มีสำเนียงบ่
แม่น
อ๋อนี่นะครับ
อีกรุ่นหนึ่งมีอยู่หั่นก็10 โตอยู่
เป็นเดือนรุ่นแม่นบ่หมู่นั่น เดือนรุ่น
ก็ วันที่18นี่ล่ะพวกอยู่หั่น
อันนี้คือได้ส่งทุกเดือนมันแม่นบ่แม่
แม่นเดือนละ2-3 เทื่อก็ได้แล้วแต่มันออกจังซี่แหม
อ๋อ ถ้ามันออกดก ถ้า
มันเป็นรุ่นๆแหม
เตะมันเป็นรุ่น
แม่น
10คู่นี่สิได้ส่ง รุ่นหนึ่งนี่สิได้ส่งประมาณจักโต
ว่าแน่ถ้ามันพร้อมกันก็ลางเทื่อก็20กว่าโต
อ๋อ
ถ้ามันออกพร้อมกัน
เดือนหนึ่งสิได้ส่งประมาณเทียหนึ่งหรือ2เทียนบ่
แม่นนี่ล่ะ
อ๋อครับ
ล่างนี่ล่ะ
พอพันเบิ่งแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้เนาะ
แม่น
อ๋อครับอันฝากฟาร์มเนี่ยแม่อยู่บ้านใด บ้านใดตำบลใดอำเภอใดมีเบอร์โทรก็บอกพี่น้องเพิ่นบ่เที่ยเพิ่นสนใจ
โอ้อันนี้บ่
เออของแม่
อยู่บ้านหนองตืนตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามอาจสนใจกับมาเด้อ
เออเบอร์โทรฮะนี่แม่
0611769254
อ๋อครับครับเอาเบอร์โทรจักรอบเที่ยเพิ่นจำบ่ทัน อ๋อครับอยู่บ้านหนองตื่นเนาะ
0611769254 แอนเอาออกจากนครขวาวหั่นล่ะ
เออครับครับครับ10 คู่
ผู้ดูแลให้
ผู้ดูแลให้ผู้รับซื้อให้กับผู้นี้แหละเนาะ
แมน
ครับครับมื้อนี้จังได้กัน ฝากพี่น้องน้ำเด้อครับเบอร์นี่ฟาร์มนี่อยู่นี่ละ
เออ เออ
มื้อนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ